ที่ฝาท่อส่วนใหญ่ลักษณะตอนนี้เป็นไง
เป็นสนิมผุ แล้วก็ ไม่ได้รับการปรับปรุง
บางอันมันหลุดไหมครับ
บางอันมัน มันไม่ได้เปิดขึ้นหรอกแต่มัน เป็นสนิม
คือมันผุแล้วนะใครเหยียบน้ำหนักก็
น้ำหนักไปแล้วไม่ว่า ขาพลิก ในจังหวะที่พลิกขาไงมันก็เลยเข้าไปง่าย
อืม
มันลื่น
อันนี้ลูกค้าที่มาใช้ที่นี่มีตกลงไปบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
อืม
ไม่ยอมมาเปลี่ยน ก็มา รื้อแล้วก็ลอกท่อออกด้วย เพราะน้ำน้ำก็ท่วมตัน เวลาฝนตกมันก็เอ่อขึ้นมา เพราะว่า ขยะมันอยู่ใต้รางเยอะไม่มีใคร ไอ้นี่ ลอก
ทำท่อฝาท่อใหม่แล้วก็ระบบการระบายน้ำอะไรเงี้ยคือฝนตกแล้วมันจะน้ำจะขังจะท่วม แล้วก็ไอ้ สภาพแวดล้อมอ่ะ คือน่าจะมาปรับปรุงทิวทัศน์ให้มันดีหน่อย คนที่มาเนี่ยมาบางทีต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดมาเจอบรรยากาศนี้มันก็ ไม่น่าไม่น่าชวนที่จะมาเที่ยวคือขอให้ปรับปรุงเรื่องท่อฝาท่ออย่างเดียว พอรถมันจะคนเนี่ยเดินไม่ไม่ไม่ทันระวัง ก่อนเคยมีตกไปทีนึงนักเรียนที่ออกข่าวอ่ะ นั่นแหละ
ต้องเพราะว่าท่อมันตันตลอดไงเพราะเวลาฝนตกแล้วน้ำมันท่วมจะดันขึ้นแล้วต้องให้ลอกท่อด้วยอ่ะเพราะให้ลอกท่อทำตะแกรงใหม่ทำอะไรใหม่ เพราะว่าฝนตกแล้วอันตรายมากเลยน่ะแล้วน้ำมันเต็มเนี่ย ขอให้ทำเลยให้ช่วยผู้เกี่ยวข้องเนาะช่วยกันดูสักหน่อย เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันตลาดกลางคนก็มาเที่ยวเยอะด้วย อยากให้เขามาดูแลบ้าง
คือสภาพตอนนี้มันชำรุดเยอะไหมครับ
ก็เยอะเยอะหลายที่หลายจุดอยู่นะหลายจุดอยู่ทั้งหัวมุมตรงนู้นก็มีตู้ เอ ที เอ็ม ก็โดนก็ก็พังอยู่ตอนเนี้ย เขามีเอาของมาวางกั้นเอาไว้แต่บางทีคนขับรถมาไม่เห็นคนเดินก็ไม่สังเกตไงก็ร่วง แล้วท่อเนี่ยท่อนี่สำคัญที่สุดเลยท่อน้ำมันมันล้นมันตันอ่ะก็อยากให้ลอก อยากให้ลอกไอ้นี่คือสำคัญที่สุดคืออยากให้ลอกมันจะได้โล่ง
การที่เกิดขึ้นเนี่ยผมกราบเรียนว่ามันเป็นเรื่องสุดวิสัยและได้นำเรียนท่านผู้บริหารคือท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลแล้วนะครับท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งการให้ผมเนี่ยในฐานะกำกับดูแลพื้นที่เนี่ยนะครับ ให้ไปเร่งดำเนินการปรับปรุงโดยเร่งด่วนก่อนนะครับซึ่งผมก็ได้ นำช่างนะครับไปทำการซ่อมแซมในส่วนที่ ต้องแก้ไขด่วนก่อนบางจุดนะครับและก็ได้ขออนุมัตินะครับงบประมาณในการที่จะมาทำใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับก็ต้องกราบเรียนว่า ตลาดกลางเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ของเราจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย มีลูกค้ามาใช้บริการจำนวนมาก เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับรถไม่พอจอดนะครับก็ต้องขอความเห็นใจจากทางลูกค้าด้วยนะครับซึ่งเราก็จะทำให้ดีที่สุด
อย่า